เรียนคณะกรรมการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าพเจ้า นางสาวนงเยาว์สุมนทานอก ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนทับรั้งพิทยาคม สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ข้าพเจ้าปฏิบัติการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาสังคมศึกษาและวิชาประวัติศาสตร์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก และปฏิบัติกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาเพิ่มเติมตามทฤษฎีพหุปัญญาด้านมนุษยสัมพันธ์ในรายวิชาบุคลิกภาพระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนทับรั้งพิทยาคมตั้งอยู่ในเขตตำบลทับรั้ง อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา สังกัดกลุ่มโรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมากลุ่มที่สาม จากผลการเรียนรู้ในรายวิชาบุคลิกภาพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาได้นำข้อมูลการเรียนรู้ของผู้เรียนมาพิจารณาในการประชุมค้นหาปัญหาหาสาเหตุและหาแนวทางพัฒนาผู้เรียนในการจัดกิจกรรม พี แอล ซี ของครูนงเยาว์สุมนทานอกครูซึ่งเป็นครูต้นแบบ จากผลระดมความคิดของสมาชิกในกลุ่ม พี แอล ซี ร่วมกันพิจารณาข้อมูลของผลการเรียนรู้ของนักเรียนกลุ่มนี้ พบว่าผลการเรียนรู้ด้านมนุษยสัมพันธ์ มีจำนวนนักเรียนมากกว่าร้อยละหกสิบห้า ของนักเรียนกลุ่มนี้นะคะที่แสดงว่าผู้เรียนส่วนใหญ่มีปัญหาด้านมนุษยสัมพันธ์ ซึ่งอาจเกิดจากสาเหตุหลายประการ สมาชิกในทีม พี แอล ซี ได้ระดมความคิดเห็นและได้ลงข้อสรุปสาเหตุหลักปัญหาดังนี้ หนึ่ง นักเรียนจดจำท่าไหว้ทั้งสามระดับไม่ถูกต้อง สอง นักเรียนแยกแยะการไหว้สามระดับ การใช้กับบุคคลยังไม่ถูกต้อง สาม นักเรียนขาดความมั่นใจในการปฏิบัติ ครูผู้สอนได้ระดมความคิดเห็นกับสมาชิกในกลุ่ม พี แอล ซี และได้สรุปแนวทางแก้ไขปัญหาของผู้เรียน โดยการแก้ปัญหากิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบ Active Learning และแบบลงมือปฏิบัติ และสื่อการเรียนรู้ประเภทคลิปวิดีโอการไหว้เพื่อประยุกต์ใช้ในรายวิชาบุคลิกภาพของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ปีการสอง ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า และรายวิชาบุคลิกภาพของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามลำดับ สำหรับพัฒนากลุ่มเป้าหมายในปีนี้ปัญหาผู้เรียนด้านมนุษยสัมพันธ์ได้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด ข้าพเจ้าได้แก้ไขปัญหาการจัดการเรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนของให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น มีการพัฒนาให้เกิดขึ้นโดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทาง พี แอล ซี สรุปขั้นตอนได้พอสังเขปดังนี้ หนึ่ง สร้างทีม พี แอล ซี ประกอบด้วยครูต้นแบบ ครูผู้ร่วมการเรียนรู้ สอง สมาชิกในกลุ่มในทีม พี แอล ซี ร่วมประชุมค้นหาปัญหา หาสาเหตุ และหาแนวทางที่คาดว่าพัฒนาผู้เรียนให้ในกลุ่มเป้าหมายให้ให้ได้ในกิจกรรม พี แอล ซี ประชุมค้นหาและก็ปัญหาผู้เรียน สาม ครูต้นแบบแก้ปัญหาร่างแผนการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาปัญหาผู้เรียน โดยใช้แนวทางการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามกระบวนการการเรียนรู้คือวิธีการลงมือปฏิบัติแบบ Learning by Doing โดยการลงมือปฏิบัติการกระทำเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ เพื่อนำเข้ามาพิจารณาในกิจกรรม พี แอล ซี ประชุมวิพากษ์แผนการจัดการเรียนรู้ สี่ สมาชิกในทีม พี แอล ซี ประชุมวิพากษ์แผนการจัดการเรียนรู้จากร่างแผนของครูต้นแบบให้แก้ปัญหาแผนการจัดการเรียนรู้เพื่อให้ได้แนวทางปรับปรุงกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ในแผนการจัดการเรียนรู้ก่อนนำไปใช้พัฒนาผู้เรียน ห้า ครูต้นแบบปฏิบัติการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ ปรับปรุงตามมติที่ประชุมวิพากษ์แผนการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาปัญหาผู้เรียน และสมาชิกในทีม พี แอล ซี ร่วมสังเกตพฤติกรรมของผู้เรียนของผู้เรียนในชั้นเรียน หก สมาชิกในทีม พี แอล ซี ร่วมประชุมสะท้อนผลการสังเกตการเรียนรู้ของผู้เรียน และเสนอแนวทางปรับปรุงและพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียนครั้งถัดไป เจ็ด ดำเนินการซ้ำตามขั้นตอนที่ สามถึงหก จนครบอย่างน้อย สาม วงรอบ พี แอล ซี ต่อภาคเรียน แปด สมาชิกในทีม พี แอล ซี ร่วมประชุมถอดบทเรียนและค้นพบนวัตกรรมที่ใช้พัฒนาผู้เรียนในปัญหานี้ จากการที่ข้าพเจ้าได้แก้ปัญหาจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาปัญหาผู้เรียน โดยใช้แนวทางการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามกระบวนการการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติ Learning by Doing มารยาทในการแสดงความเคารพของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องมารยาทในการแสดงความเคารพ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรู้และเกิดทักษะด้านการแสดงความเคารพ สามารถคิดวิเคราะห์กล้าแสดงออก และสามารถนำไปปฏิบัติที่ถูกต้องในใช้ในชีวิตประจำวันได้ ขอบคุณค่ะ